เดือนกรกฎาคม ปี 1947 เมืองเล็กๆ รอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเขย่าโลกทั้งใบ หลังคืนพายุฝน ชาวบ้านชื่อแม็กเบรเซลออกไปตรวจฟาร์ม และพบเศษวัตถุประหลาดกระจายเต็มทุ่ง มันไม่เหมือนโลหะทั่วไป บางชิ้นเบาเกินคาดแต่กลับแข็งแรง อีกบางชิ้นสะท้อนแสงเช้า ราวกับมาจากต่างดาว ฐานทัพอากาศรอสเวลล์เข้าตรวจสอบทันที หนังสือพิมพ์พาดหัวสะเทือนโลก กองทัพหยุดยานจานบินได้แล้ว ข่าวแพร่ไปทั่วอเมริกา ผู้คนตื่นตะลึง บางคนเชื่อว่านี่คือหลักฐานแรกของเอเลี่ยน แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา กองทัพรีบแก้ข่าวว่า ไม่ใช่จานบิน แค่บอลลูนตรวจอากาศ แต่แทนที่จะจบคำตอบนี้กลับสร้างคำถามใหม่ทำไมต้องรีบปฏิเสธ และถ้าเป็นเพียงบอลลูนทำไมเศษวัสดุดูแปลกกว่าที่ใครเคยเห็น เหตุการณ์ Roswell ไม่เพียงสร้างตำนาน UFO แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความหมกมุ่นที่กินเวลายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ และแรงกดดันจากสังคมทำให้ CIA ต้องเริ่มจับตามองจริงจัง ไม่ใช่เพราะเชื่อในเอเลี่ยน แต่เพราะกังวลว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นเทคโนโลยีลับของศัตรู ในยุคสงครามเย็นที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง